พี่น้องครับ เรื่องนี้ผมเจอมากับตัวเลย ขับแท็กซี่ตอนตีสองตีสามเนี่ยแหละ รับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าวัดดัง บอกให้ไปส่งคอนโดหรูท้ายซอย ซอยนั้นเปลี่ยวจะตาย ตอนแรกก็ปกติ พอขับไปสักพัก มองกระจกหลัง อ้าว ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้ว ใจผมเต้นโครมคราม รีบจอดข้างทางลงไปดูรอบรถ ไม่มีใครเลย ขนลุกซู่ รีบขับกลับวัดแทบไม่ทัน พอเล่าให้ลุงคนขายพวงมาลัยฟัง ลุงบอกว่า เอ็งคงเจอดีแล้วล่ะ เมื่อก่อนแถวนี้เขาว่ามีคนตายโหง ตั้งแต่วันนั้นมา ผมทำบุญใส่บาตรทุกเช้าเลยครับ ทำให้รู้ว่าชีวิตคนเรามันสั้น จะทำอะไรก็รีบทำเถอะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องแปลกๆ แบบนี้บ้างไหม